มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลูกชายศรเพชรโพสต์ภาพพ่อถือลอตเตอรี่ก่อนรางวัลที่ 1 ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของศรเพชร ศรสุพรรณในการสูญเสียนักร้องในตำนานอย่างคุณศรเพชร ศรสุพรรณที่ได้จากไปแล้วนะคะ และในเวลาต่อมาต้องบอกว่าทำเอาครอบครัวของคุณศรเพชร ศรสุพรรณต่างเริ่มยิ้มได้ เมื่อลูกชายศรเพชรโชคใหญ่หล่นทับ พ่อบังเกิดเกล้าให้ของขวัญใหญ่ โดยงานนี้แขกสิริโชคนั้นได้โพสต์รูปของคุณพ่อกับเลขที่บ้านหลังถูกเลข 17 มกราคม 2565 และได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าขอบคุณครับพ่อ พาพ่อกลับบ้าน 159 ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากนะคะ ต้องบอกว่าล่าสุดนะคะ ลูกชายของศรเพชรนั้นได้โพสต์ภาพพ่อถือลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 หลังพ่อลาโลก โดยแขกสิริโชคนะคะ ได้โพสต์ระบุข้อความว่าครั้งนี้ขอรางวัลที่ 1 อีกนะพ่อ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่าขอให้โชคดีและขอให้บอกโชคครั้งนี้บ้างว่าเลขอะไรค่ะ โดยเลขที่ชาวโซเชียลเห็นนะคะ ในครั้งนี้ต่างบอกว่าเป็นเลข 73 นั่นเองค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ